ผมด้วยอาตมาภาพ ในนามส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา ในนามของวัดป่ามะไฟ ขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้มาอภิบาลรักษาพระคุณเจ้าทุกรูปให้เป็นอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ให้มีร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ที่ปรากฏอยู่ก็พาหายมาลายหายสิ้นไป ให้มีจิตใจ สงบ ผ่องใสร่มเย็นเต็มเปี่ยมไปด้วยธรรม เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบธรรม ทั้งหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายธุรกิจทั้งปวงรวมทั้งการประพฤติปฏิบัติธรรมที่มุ่งหวัง ก็ให้ประสบความสำเร็จดังมโนรสปรากฏด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ จบจนพระนิพพานสมบัติ โดยเร็วพลันโดยทั่วถึงกันทุกทุกท่านเทอญ